ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
บสวัสดีครับ
โค้งสุดท้ายเนาะ FC ให้ตามงวดที่แล้วนั่นเป็นเลขพระบ่ค่ะ
ครับผม ครับผมเลขพระธุดงค์ตัวละแสนนะครับ
ที่ว่าเขาซื้อกันตัวละแสน
ครับวันนี้ผมก็อยู่ที่วัดนะครับผม แต่ปรากฏว่าไม่เจอใครนะฮะ
อืม
ก็ได้เอาข้าวเอาอะไรมาให้หมาด้วยให้หมาให้แมวนะครับผม
อืม
อืมมาเอาเลขมันมา
มาเอาเลขกับพระอาจารย์ แต่ว่าสงสัยพระอาจารย์
บ่อยู่
ธุดงค์ไปแล้ว
อืม
นะครับ
อืม
วันนี้ก็อยู่บริเวณวัดพอดีเลยนะครับผม
อืมได้เห็นแต่หมาหน่อยเอาข้าวให้หมาหน่อยมัน
ครับก็เลยเอาข้าวเอาไก่มาให้หมา
อืม
นะครับ ครับวันนี้ก็จะมาเล่าความฝันแล้วก็แนวทางให้ฟังโค้งสุดท้ายนะครับ
ค่ะบ้าน
งวดต่องวดเลยก็ปล่อยมาคือหนึ่งเก้าสามเนาะ
หนึ่งเก้าสามเป็นเลขพระธุดงค์เพิ่นบ่อยู่แม่นบ่มื้อนี้
ครับหนึ่งเก้าสาม ไม่อยู่ครับวันนี้ผมมาที่วัดนะครั้บผมปรากฏไม่อยู่
โอ อุตส่าห์พามาจอบเนาะ
ครับ
เงียบกริบเลย
สงสัยเงียบกิ๊บ
เงียบกริบเลยบ่มีไผอยู่วัด
อืม
ไม่มีใครอยู่สักคนนะฮะ
เลย เพิ่นไปธุดงค์บ่
ไปไหนกันหมดเนาะ
ครับ
อืม
แต่ว่าก็มีตัวเลขของพระอาจารย์อยู่นะครับ มาฝากพ่อแม่พี่น้องนะฮะ
อืม ครับ ครับ
คือรอบแรกให้ไปคือหนึ่งเก้าสามนะครับ ต่อไปจะเป็นชุดล่างนะครับ ผมชุดล่างนะครับ ก่อนก่อนที่ไปฟังเลขพระอาจารย์เนาะจะเล่าความฝันให้ฟังเมื่อคืน เมื่อคืนช่วงประมาณตีตีตีสองนะครับ
ค่ะ
ฝันฝันว่ามีผู้ชายเนี่ยมาบอกมาบอกเลขนะครับ บอกว่าเลขจะออกตัวนี้ มึงห้ามนอนว่างั้นน่ะ
ห้ามนอนด้วย
อ่า
อืม
ตื่นแล้วได้เลขเนี่ยมึงมึงห้ามนอนเขาว่าอย่างงี้นะ
อ๋อ
ขออภัยพูดอันนี้มึงเนาะ
เพิ่นเว้าจั่งซี้
เขาบอกมานะครับ
เขาบอกมาอย่างงี้
เพิ่นเว้าในความฝันผู้
ใช่มึง
อืม
ใดล่ะโอปอ
ผู้ชายถอดเสื้อ ผู้ชายถอดเสื้อครับ
ปู่ ปู่บ่ใส่เสื้อ
ใช่ผู้ชายถอดเสื้อ
เพิ่นแต่งตัวแบบใด ใส่
เป็นเป็นเป็นคล้ายๆใส่โจงกระเบนนะครับโจงกระเบน
คนโบราณจั่งซี้บ่
อ่า ชี้หน้าเลยบอกว่า มึงห้ามนอน กูจะให้เลขมึง เลขออกตัวนี้นะครับ ให้มาเก้าศูนย์ห้านะครับผม มึงรีบไปซื้อ
หือ
มึงรีบไปซื้อ มึงห้ามนอนว่าอย่างนี้นะอ่าไม่ให้ผมนอนนะครับผมก็เก้าศูนย์ห้าติดอยู่นั่นแหละ
เก้าศูนย์ห้า
ติดจนถึงหกโมงเช้าเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์นอนนอนนอนละเมอท้องอย่างนี้นะ เบิกทรัพย์ก็มาปลุกแล้วเป็นอะไรนะฮะ
อืมครับ
เออในความรู้สึกตัวว่าผมพูดแต่เก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้าอย่างเงี้ยนะ
จนละเมอ
ตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงตีตีหนึ่งตีหนึ่งอะที่ที่ที่เขามาประมาณนี้นะครับ
อืมเก้าศูนย์ห้าหกศูนย์ห้า
อืมครับ
ครับ
ได้บ่
มันตรงกับเลขพระธุดงค์ให้มาอีกต่างหากนะครับ
เก้าศูนย์ห้าหกศูนย์ห้านี่บ่
อืมครับ
ใช่
6 ด้วย
มันมันตรงของพระอาจารย์ นะครับ อันนี้เป็นความฝันผมนะครับว่ามีคนมาบอก
อันนี้โอปอฝัน
ครับ ส่วนเลขของพระอาจารย์นี่จะได้มาเก้าเก้า
ตัวเดียว
เก้าเก้ากับสองแปดนะครับ
ชุดล่างใช่ไหมครับอันนี้
ชุดล่างเก้าเก้ากับสองแปด
อืมครับ เพราะว่าเลขของปู่จะแยกล่างแยกบนเนาะ
ใช่
ครับ
ให้มาแค่นี้ครับ
อืม
ให้มาแค่นี้
ไม่เยอะ
บนหนึ่งเก้าสามล่างเก้าเก้ากับสองแปดนะครับ
ค่ะ เลขพระอาจารย์ให้ไว้ก่อนจะไปธุดงค์
ใช่ ก่อนจะไปทุดงสงสัยไปแล้วครับ ผมไม่มีใครอยู่สักคนนะครับ
อุตส่าห์มาหาเนาะมื้อนี้
เงียบนะครับ
มาหากะมาหาอาจารย์
ว่าสิ เอาเสียงเพิ่นจักหน่อยบ่อยู่ซ้ำ
ครับไม่อยู่ครับไปแล้ว
เหลือแต่แมวกับหมาเพิ่นสิมาง่ายมาอยู่ดอกเนาะโอปอเนาะ
น่าจะมาอยู่นะครับ ผมก็มีชาวบ้านเขาก็มาดูแลปัดกวาดวัดอยู่นะครับ
อืม
อันนี้เป็นเลขของพระอาจารย์ก็มีหนึ่งเก้าสามหนึ่งเก้าสามกับ
เก้าเก้า
เก้าเก้าแล้วก็สองแปดนะครับ ส่วนฝันของผมคือ
อืม
เก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้านะฮะ
อืม ครับ
905 บาดนี้คือฝันเมื่อคืนบ่
เก้าศูนย์ห้า ครับเก้าศูนย์ห้าหกศูนย์ห้านี่แหละครับ
งวดที่แล้วนี่ก็เข้าเดะ เข้า98เนาะ
ใช่ เป็น เป็น เป็นประมาณว่าหลับหลับตื่นตื่นๆนะครับ มีคนแปดศอกเนี่ยมาบอกนะครับ บอกว่าเลขเลขจะออกตัวนี้
อืม
มึงห้ามนอน มึงไปซื้อเดี๋ยวนี้
อื
ไปซื้อเดี๋ยวนี้ตัวใดนี่
ม
เก้าศูนย์ห้าครับ
วงกลมไว้โลด
ตัวรองก็คือหกศูนย์ห้านะครับ อันนี้เป็นความฝันผมนะครับผม
อืม
เอาแบบที่ชอบเนาะ
ฝันก็เลยแถมให้เนาะ
อืม
แถมแถมแถม
อือ ฝันก็เลยแถมให้
ส่วนของพระอาจารย์มีหนึ่งเก้าสามนะครับผมแล้วก็ล่างมีเก้าเก้ากับสองแปดนะครับ พระธุดงค์ตัวละแสนนะครับงวดที่แล้วของท่านก็ให้ถูกมาแปดเก้านะครับ เป็นคลิปที่สองเหมือนวันนี้แหละครับ เป็นคลิปที่สองเหมือนวันนี้แหละ
อืม
อืม คลิปที่ 2
อ่าครับ คลิปแรกอาจจะมีคนดูเยอะ แต่คลิปที่สองอ่ะไม่มีคนดู
ใช่
อืมมาคลิป
แต่ FC ก็ไม่ค่อยเห็น
แปลกเหมือนกันนะ
สรุปเนาะ
ใช่ใช่ครับ แต่รอบนี้คือ 99 กับ 28 นะครับผมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับ 193 163 นะครับ เป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทางความฝันแล้วก็เลขของพระอาจารย์นะครับ วันนี้ก็ได้เดินทางมาที่วัดนะครับ ผมปรากฏว่าก็สงสัยท่านไป
มาแล้วไม่เจอค่ะวันนี้
ไปไปอีกวัดหนึ่งหรือเปล่า เพราะว่าท่านก็สร้างหลายวัดเนาะครับ
อืมเดี๋ยวค่อย
ก็เป็น
อั่น
แนวทางนะครับ
มาจอบเรื่อยเรื่อย
ครับ วันนี้ก็มาเลี้ยงหมา
ว่าอั่น อืม
จะได้เก็บขยะแล้วทีเนี้ย
กำแพงวัดก็บ่ทันมีเนาะโอปอเนาะ
ยังครับผมยังไม่มีกำแพงวัดเลยครับ อย่างนี้วันนี้ก็ต้องขออนุญาตภูมิเจ้าที่เจ้าฐานนะครับ ผม
จ้ะ
มาจะยกให้ดูครับ เป็นไข้นะครับเพิ่งหาย
อืม เงียบกริบค่ะ
อืม
มาไม่เจอ
ครับ อันนี้จะมีโค้งสุดท้ายอีกหรือเปล่าครับ
ใครเลย
หรือว่า
ไม่มีแล้วครับ มีหมดแล้ว
อ๋อ มีแค่นี้ใช่ไหมครับ?
เพราะว่าท่านจะให้แค่สองรอบแค่นั้นเองรอบแรกกับรอบที่สองนะครับ
อืม
อืมครับ
มีแต่สิย้ำโอปอนั่นแหละฝันดีบ่เนี่ยเนาะ
อืม ครับเผื่อ
นะฝันเก้าศูนย์ห้านี่ความฝันผมนะ
อืม
ความฝันผมนะครับ
อืม
ค่ะคอยเอียงมาทางพี่นำแหน่อืม
พระธุดงค์ตัวละแสนนะครับผม
ฝัน ของพระมีหนึ่งเก้าสามเก้าเก้ากับสองแปด
หนึ่งเก้าสาม นี่นะครับ มีแค่นี้แหละครับ ของพระอาจารย์
วันนี้ตามมาเอาถึงวัดนะคะ
ครับ
เอียงมาทางพี่แหน่จักหน่อย
อันนี้ตัดด้วยนะครับผมตัดด้วยนะฮะอาจจะเป็นหนึ่งสามหนึ่งเก้าเก้าสามก็ได้นะครับ
อ่า FC ไปตัดเอาเนาะ
ตัดด้วยนะครับ
เป็นแนวทางนะคะงวดที่แล้วก็เข้าเก้าแปดเนาะโอปอเนาะ
ครับ แปดเก้า
แปดเก้าเหรอ
ครับ
เออเพิ่นให้หกแปดเนาะกะ
89
ครับ
หกแปดเก้าแปด
อืม ของ ของ เรียกของเพื่อนนี่เข้ามากี่งวดแล้วครับ ของพระธุดงค์นี่ครับ?
ของผมที่ผมมีโอกาสได้ไปทำเนาะ
ครับ
งวดนี้งวดที่สองสำหรับที่ผมทำนะแต่สมัยก่อนนั่นคือเก้างวดติดนะครับ
อืมครับ 9 งวดติด
เก้างวดติดแล้วท่านก็หายไปแล้วท่านก็เพิ่งกลับมา
อืม ครับ
นะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดชอบยังไงก็กลับหัวเอานะครับ แต่ว่าท่านก็ให้มาแค่เก้าเก้ากับสองแปดนี่แหละครับ ผมอันนี้กันไว้นะฮะสำหรับคนที่ชอบนะครับ ผม
ครับ
อาจจะเป็นหกหกก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าไม่กลับก็ได้นะครับสำหรับทุนน้อยนะครับ ใครที่ชอบแนวทางของพระอาจารย์ก็มีหนึ่งเก้าสามเก้าเก้ากับสองแปดนะครับ อันนี้เป็นความฝันของผมเฉยๆเมื่อคืนก็เลยอยากบอก
อืมฝันว่าเขาปลุกซื้อเลขเลย
อยากบอกด้วย ประมาณว่าขอขอแจมขอแจมด้วยนะฮะ
อืม
นะครับเก้าศูนย์ห้าหกศูนย์ห้านะครับผม อันนี้เป็นเลขความฝัน
อืม
คือตั้งแต่ตีหนึ่งมาก็คือว่าท่องแต่ตัวนี้แหละครับ จนจำขึ้นใจเลยนะครับผม
อืม
อืมเอียงมาทางพี่นำแหน่บาดนี้
อืม ครับ
ให้ FC ได้แคปไว้จับ
อะ
อืม
เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นความฝันนะครับ หรือว่าจะดูเพื่อความบันเทิงนะครับ
ชอบจั่งตามเนาะค่ะเนาะบ่มักก็ผ่านเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ
ครับ
งวดที่แล้วก็แม่นนะคะ งวดนี้ก็จะแม่นอีกค่ะ โอปอมักตัวใดค่ะ
ผมมาเก้าศูนย์ห้าหกศูนย์ห้านี่แหละครับ
เก้าศูนย์
ทำไมผม
อืม
ห้า
มักตัวนี้ไม่รู้
หกศูนย์ห้า
เพื่อนเพื่อน
อืม
เนาะ
มาย้ำหรือเปล่าครับ เพื่อนย้ำทั้งคืนเนาะ
ทำไมผมมักตัวนี้
หกศูนย์ห้าบ่
ผมผมผมชอบหกศูนย์ห้านะ
คือบ่วงกลมไว้ซั้น
อืมผมชอบหกศูนย์ห้านะ ผมไม่ได้ชอบเก้าศูนย์ห้านะผมชอบหกศูนย์ห้า
อืม เพื่อนมาบอก 05 แต่มัก 90 โอ้ 605
มันมันนึกออกไหมว่ามันสับสนนะตอนนี้เนี่ยเก้าศูนย์ห้าหรือหกศูนย์ห้าเนี่ยผมก็จำไม่ค่อยแต่ว่าไม่เก้าก็หกนี่แหละ
อืม อ๋อ แต่ได้ยินแว่ว ๆ ๆ ใช่ไหมครับ?
ใช่ใช่
แต่ที่ชัดนี่คือบอกว่าห้ามนอน
ห้ามนอน มึงห้ามนอน
นี่ชัด
มึงรีบไปซื้อ
อืม
เลขจะออกตัวนี้เพิ่นว่า
โอ้ อันนี้ชัดเจน
เลขจะออกตัวนี้เพิ่นว่า
อืมครับ
อืม
ตั้งแต่ตีหนึ่งมาตีหนึ่งตีสองนะครับ ผมก็นั่งนอนท่อง
จ้ะ
เก้าศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าอย่างนั้นแหละ
อืม
โอปอเบิ่งใกล้ใกล้ในบาดนี้อืม
อื ครับ ก็เป็นแนวทางเนาะเป็นความฝันผมด้วยนะครับ
อืม
ครับ อือฮึ